คุณจิเขาบอกว่าคุณกับเขารักกัน
<laughs> ไม่จริงฉันไม่ได้คิดอะไรกับจี เธอก็รู้นี่
แต่ดูเหมือนเขาทำตัวเป็นเจ้าของคุณตลอดเลยนะ แล้วคุณก็ไม่เห็นปฏิเสธด้วย
มันเป็นแค่ละครอ่ะ ฉันบอกเธอก็ได้ คือ คือตั้งแต่คุณปรเมศตายไปเนี่ย จีเขาก็มาบอกฉันว่าเขาชอบฉัน พอฉันปฏิเสธเขาเนี่ย เขาก็ขู่ว่าจะทำลายบริษัทของคุณปรเมศ
เขาจะทำลายได้ยังไงครับ ในเมื่อคุณปิ่นก็ยังอยู่
ปิ่นไม่มีประสบการณ์นะ ฉันเองนี่แหละ ที่ไม่สามารถปล่อยให้ปิ่นดูแลได้ เพราะฉันกลัวว่าถ้าปิ่นดูแลบริษัทเนี่ยตัวเขานั่นแหละจะทำให้บริษัทของพ่อเขาไปไม่รอด
อ๋อ นี่คือคุณทำเพื่อคุณปรเมศเหรอครับ
สอง ฉันรักเขามากนะ ไม่ว่าฉันจะต้องเสียอะไรไปอะ ฉันก็ทำได้ทุกอย่างแล้วเพื่อคุณปรเมศ
อืม <laughs> คุณลตาเป็นเจ้าของบ้านยังโดนเขาขู่ขนาดเนี้ย ผมเป็นคนสวนผมโดนเขารังแกมันก็คงไม่แปลกหรอกครับ <sighs>
เดี๋ยวก่อน จีเขาทำอะไรเธออีก
ผมแค่อยากเก็บปลอกคออันเก่าของไฟเตอร์ไว้แต่คุณจีเขาก็มาแย่งไปอีก
<laughs> ปลอกคอหมาเนี่ยนะ พวกเธอเป็นบ้าอะไรอ่ะเป็นเด็กเหรอทำไมต้องมาแย่งปลอกคอหมากันด้วยอ่ะ
เออ ผมว่าเขาคงเห็นผมอยู่กับคุณลตาแล้วเขาคงไม่ชอบอะครับ เขาก็เลยอยากหาทางแกล้งผมอะ น่าจะ
แล้วทำไมเธอต้องอยากได้ปลอกคอไฟเตอร์ด้วยอ่ะ
เพราะว่าปลอกคอนั้นเป็นของคุณปรเมศครับ แล้วผมก็แค่อยากเก็บไว้เป็นที่ระลึกแค่นั้นเอง
แต่มันมีของอีกตั้งเยอะนะที่เป็นของคุณปรเมศอ่ะ
ไม่เป็นไรครับคุณลตา เดี๋ยวผมหาทางจัดการเองดีกว่า ผมไม่รบกวนละ
สอง เอางี้ละกัน เดี๋ยวฉันจะหาวิธีเอาปลอกคอไฟเตอร์มาให้ได้ โอเคไหม
โอเค
เธอเป็นคนของฉันนะ ฉันไม่ยอมให้ใครมาแกล้งเธอหรอก
จะเป็นคนที่ไม่ทำให้เธอเสียใจ
ละครชีวิตภาคสองดูสดและดูย้อนหลังออนไลน์ทางแอป oneD ที่เดียว
จะไม่ให้วันนี้เธอต้องผิดหวังน้ำตาที่เคยเสียไปทุกหยดฉันจะชดใช้ด้วยหัวใจทั้งชีวิตที่เหลือฉันมีเท่าไรจะดูแลเธอด้วยชีวิตฉันคนนี้